คนแสดงเนี่ยนะครับต้องทะเลาะกันบ้างกับรัฐบาลต่างกรรมต่างวาระ แต่ประยุทธ์นี่เสพสุข เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ มาวันนี้เนี่ยนะครับเป็นคนคิดเล็กคิดน้อย มอบหมายให้กองทัพภาคที่สามไปแจ้งความ กลุ่มเชียงใหม่ห้าหนึ่ง กลุ่มพะเยา ว่าก่อการกบฏแบ่งแยกดินแดน การแบ่งแยกดินแดนนั้น มันไม่มีใครแบ่งแยกด้วยป้ายเพียงแค่ป้ายเดียวและจะแบ่งแยกดินแดนกันไปได้ และข้อความนั้นเขาบอกว่า ประเทศนี้ไม่มีความยุติธรรม กูขอแยกเป็นประเทศล้านนา พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นผู้บัญชาการทหารบก แต่ดันขวัญอ่อน ใครมันจะแบ่งแยกประเทศได้ด้วยป้ายผ้าที่สะพานลอยเพียงแค่ป้ายเดียวสองป้าย แต่อดีตทหารแก่ทั้งหลายเนี่ย นั่งประชุมกันมาออกคลิป แล้วก็วางแผนว่าจะยึดอำนาจรัฐกันอย่างไร ฉีกรัฐธรรมนูญกันอย่างไร ประยุทธ์ไม่สนใจ ยึดหน่วยงานราชการปิดถนน ประยุทธ์เอาทหารเนี่ยนะครับมาตั้งบังเกอร์ ให้การคุ้มครองสิ พวกนี้บุกยึดทำเนียบรัฐบาล ประยุทธ์ก็เอากำลังทหาร ชุดหน่วยแพทย์คอยรักษากลุ่มของสุเทพเทือกสุบรรณ คุณไม่เคยมีความรู้สึกว่า คนพวกนี้ก่อกบฏขึ้นในราชอาณาจักร จนกระทั่ง สุเทพเทือกสุบรรณถูกออกหมายจับข้อหากบฏ ประยุทธ์ก็ต้องรู้แล้วว่า สุเทพก่อการกบฏขึ้นในราชอาณาจักร ไปยื่นเพื่อเพิกถอนหมายจับคดีกบฏ วันนี้ศาลอุทธรณ์ก็ยกคำร้อง ให้คงหมายจับกบฏเอาไว้ยังอยู่เหมือนเดิม